Whoa, looking at my drip, looking at your drip. Whoa.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ตัวเกมนั้นได้ทำการแจกกิจของรางวัลนะครับผม จากกิจกรรม Retweet นะฮะ ก็จะมีหินอัพตัวละครนะครับ มีอยู่สามธาตุก็เข้าไปรับได้นะ รวมถึง Diamond Cube จำนวน ห้าสิบ กล่องนะครับ แล้วก็จะมีของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นตั๋วสเกลฟรีนะครับสำหรับตัวละครแล้วก็อาวุธนะครับ สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ไฮไลท์พิเศษของวันนี้ก็คือตู้ pick up นะครับ เจ้าคิริโตะตาเหลืองกุหลาบแดงไร้ธาตุตัวนี้นะครับ ที่ถูก pick up ขึ้นมาในตู้แยกนะครับ รวมถึงตัวละครที่เป็นคิริโตะธาตุอื่นประเภทอื่นมาด้วยนะ ก็จะมีหน้าตู้หลักก็คือเจ้าคิริโตะตัวใหม่นะครับ ยังเป็นคิริโตะน้ำ เอ แอล โอ นะครับ สุดยอดตัว damage หลักในตอนนี้ที่เป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็คิริโตะ จี จี โอ นะครับ คิริโตะไร้ธาตุชุด SAO ตัวแรกนะ เมื่อธันวานะครับผม เดือนธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็เป็นตัวสี่ดาวแรกเริ่มอย่างคิริโตะธาตุความมืดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตู้ที่ pick up เจ้าคิริโตะมานะครับ เนี่ยผมมีเพชรอยู่ สี่ร้อยห้าสิบห้า นะ ก็จะยิง อ่า ยิงตู้นี้ step แรกสักหน่อยก่อนนะ แล้วค่อยมาดูอาวุธสักหน่อยนะครับ สำหรับเจ้ากุหลาบแดงนะครับผม rate drop ก็นั่นแหละฮะ มันจะการันตีที่ step ที่ห้านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะการันตีอาวุธหน้าตู้นะ แต่คือการันตีสี่ดาวแท้นะครับ step ที่สองนี่ก็จะเต็มราคานะ หนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับอาวุธนะ แต่ว่า step ที่สามจะลดราคาเหลือเจ็ดสิบห้านะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการขัดดวงกับ อ่า ตู้สุ่มตัวละครธรรมดาก่อนนะ จากแคมเปญที่เขาให้มาจากกิจกรรม retweet นะครับผม ผมต้องขอย้ำว่าไอ้กิจกรรมแคมเปญเนี่ย ผมไม่เคยได้อะไรเลย หมายถึงตัวสี่ดาวอะ จาก multi ไอ้พวกเนี้ยนะครับ <laughs> คือมันขึ้นชื่อว่าของฟรีอะนะ ไม่เคยได้เลย มาดูซิว่าจะได้ไหมนะ ถือว่ามาขัดดวง เนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละของผมอะ <laughs> นิ่งเลย โอเค อืม บอดสนิทนะฮะ ก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้นะ <laughs> เผลอๆสองดาวล้วนด้วยนะครับ อ๋อ แซวหน่อยไม่ได้เลย สามดาวมาเชียว อ่า โอ้สามดาวมาสองตัวนะ อยากได้สี่ดาวสักตัวแต่ไม่น่ามีหรอก <laughs> สามดาวสามตัวนะครับ อืม ถือว่าเกลือมากนะ แต่ยังดีนะนี่คือเป็น step ฟรีนะเนี่ย คือกาชาฟรีนะ ก็กดๆไป โอ้สามดาวเพียบเลยนะ บทจะมาก็มากันเลย นะ ก็ไม่ได้นะครับผม สามดาวเอามาสี่ตัวนะครับ ไปเราขัดดวงเรียบร้อยนะ ต่อมาจะมาโฟกัสที่ตัวละครตู้แล้วนะครับ step แรกลดราคาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผม ดูซิว่าผมจะได้ใน step แรกหรือเปล่า จะได้เลยไหม อืม แถบเทานะ <laughs> มาหน่อย คิโตะ อ่า บึ้มว่ะ บึ้มนะตอนนี้ แต่น่าจะเป็นตอนเย็น อืม อืม อันนี้นี่มีโอกาสเป็นสามดาวล้วนนะ เพราะว่าตัวแรกเปิดมาก็สองดาวแล้วนะครับ มีโอกาสเป็นสามดาวไม่กี่ตัวนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป คือมันเกลือจัดอะ ไอการบึ้มเป็นตอนเย็นเนี่ยมันดาบสองคมนะ คือมีเรามีโอกาสได้สี่ดาวก็จริง แต่อีกมุมหนึ่งคืออาจจะออกแค่สามดาวตัวเดียว ในกรณีที่มันเกลือหนักๆนะ อย่างเช่นผมตอนนี้เนี่ยคือสองดาวล้วนๆแล้ว นะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห แบบ คือ step นี้แม่งเกลือจัดอะ ดูดิ โอ้โห สองดาวรัวๆเลยนะ นี่ไง นี่คือสามดาวที่มันการันตีให้ตอนตอนเย็นนะ คือว่า แย่มากนะ อันนี้คือ คือ คือเจ็บหนักมากๆเลย step นี้นะครับ <laughs> โคตร โคตรแบบ อื้อหือ โคตรหลังหักนะครับ ตอนนี้เพชรผมเหลือ เอ่อ สามร้อยสามสิบ นะครับ ผมจะโยกมากด อ่า กับเจ้าอาวุธกุหลาบแดงของคิริโตะนะครับ แต่ผมจะทำการขัดดวงเหมือน เหมือนเมื่อกี้ก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรมันพีคๆในมัลติฟรีนะ อาวุธเนี่ย อืม มีเสียงชิงนะ มีท่านผู้ชมคนหนึ่งในช่องผมนะ บอกว่าถ้าเกิดว่าไอ้อาวุธเนี่ยมันเป็น มีเอ่อสีน้ำเงินเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่มีเสียงชิงอ่ะ คือมันมีโอกาสออกสี่ดาว ว่าง่ายคือสี่ดาวแหละ แต่กรณีนี้น่าจะเกลือ <laughs> ถ้าดวงสวยหน่อยก็สามดาวออกอันเดียว อืม ก็ดูแล้วเกลือมากๆนะฮะ เพราะว่าดูแล้วสองดาวล้วนหมดเลยนะครับ ย้ำว่าล้วนหมดเลย โอ้โห อือหือ อันนี้คือการันตีนะ อ๋อ ยังดีมาให้สองเล่มนะ แหม ใจดีจริงๆนะ สำหรับสเต็ปฟรีนะครับ มา ตอนนี้ผมจะยัง เอ่อ จะเอาไงดี คืออาวุธเนี่ย ผมก็ว่าจะถล่มนะ เพราะว่าได้ทั้งสองสเต็ปเลย มันมีลดราคาด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะผมก็จะกดตู้นี้อีกสองสเต็ปไปเลยนะครับ สำหรับอาวุธ เอ่อ ของเจ้าคิริโตะนะครับ Red Rose Sword นะครับผม ดูกันครับว่าจะมีดวงเกี่ยวกับตู้กาชาวุธมั่งไหม อ่า มีเสียงชิงนะ อันนี้คือน่าจะหมดหวังเกี่ยวกับอาวุธสี่ดาวแล้วล่ะ หรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้สุ่มอาวุธเท่าไหร่นะ ยกเว้นแต่แบบอยากได้แล้วมันต้องมีจริงๆนะ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นเท่าตู้ตัวละครนะ น่าจะเกลือนะอันนี้ <laughs> โอ้โห อืม โอ้ โอเคครับ ธนูวันนี้นี่เหมือนจะเป็นธาตุดินป่ะ <laughs> พีคเฉยเลย แล้วก็ให้น้องนอนโซลุสของผมใส่ได้นะ แก้ขัดไป <laughs> น่าจะเป็นธนูดินของชินอนดินนะ โซลุสดิน ถือว่าพีคนะ อยู่ดีก็โผล่มานะครับ <laughs> โอเคยังพอแบบเออพอมีหวังขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเค อ๋อ ธนูดินนะครับ ผมเป็นของน้องน่อนนะครับ โซลุสธาตุดิน มา สเต็ปต่อไปลดราคานะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ เจ็ดสิบห้า นะ ก็หวังว่าจะได้นะครับผม กับกุหลาบแดงนะ คือชอบมาก นี่คืออยากได้แล้วก็ต้องแบบอยากกดอะ เออ มีเสียงชิงอีกแล้วนะ หมดหวังหรือเปล่า ดาบล้มฮะ สามดาว สตอมซอสนะ ได้อย่างเยอะเลยผมเนี่ย อ่าก็รอบนี้น่าจะเกลือหรือเปล่า เกลือล้วนๆเลยนะตาเนี้ย อาจจะไม่พีคอย่างมันติเมื่อกี้นะ เป็นลาเวทานนะครับ โอ้โห เอียนมากเลยอาวุธนี้นะ ผมมีอย่างเยอะเลย ไอ้ดาบน้ำเล่มเมื่อกี้เนี่ย เป็นมีดสั้นนะ Strike Dagger คาตานะ เออฮือ แล้วนี่ก็เกลือนะครับผม สาวได้ออกมาสี่เล่มนะ เพชรก็เหลือแค่ร้อยห้านะครับ ไม่สามารถกดต่อได้นะครับ อืม จริงๆก็อยากกดนะ แต่ว่ามันมันไม่ได้pick up อะไรที่แบบอยากได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนตู้นี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ว่าเป็น step ที่สองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการสุ่มกาชา แล้วก็เพชรทั้งหมดเท่าที่ผมมีจากรางวัลนะครับ ที่ได้รางวัลจากเอ่อแคมเปญ retweet นะ แล้วก็เพชรจาก Ordinal Battle ทั้งหมดนะครับ ก็ได้สี่ดาวมาอย่างหนึ่งก็ยังถือว่าโอเคนะ ช่วยปลอบผมได้นิดหนึ่งนะ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ผมแม่งยังเกลือเลย และก็ชอบการที่ผมเกลือๆเค็มๆปี๋ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับช่องของผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยครับ เพื่อที่ว่าท่านเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องผมครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะ แล้วก็เป็นคลิปพอดแคสต์ที่นานๆทีจะมีความคิดและก็อยากทำนะ แต่ก็จะมีเรื่อยๆนะ รวมถึงการแนะนำอนิเมะต่างๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน